คลิปเดี๋ยวนี้คลิปแมวคนชอบดูจริง
กิน ครับต้นมันนี้เป็นต้นยาแมวนะครับเนี่ย
ใช่ใช่
เวลาแมวไม่สบายเขาก็จะมากินรากกินใบพวกเนี้ย เพื่อรักษาโรคของมัน เป็นในต้นยาสมุนไพรสมัยโบราณนะเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังนั่นอยู่พวกสัตว์เขาจะรู้ นี่ครับ
มีใครตัวมาแย่งเลยไม่ให้กินเลย
กินเพื่อรักษาตัวมัน
หน้ามองหน้าเลยมองหน้าเลยเงา
เอากินไปกินไปไม่สบายกินไป
เออ ทั้งกินทั้งคา
พอกินเสร็จเขาก็จะเกลือกกิ้งตามใบพวกเนี้ย
กินไปกินไป
เพื่อมันกำจัดหมัดมั่งอะไรมั่งครับเป็นสมุนไพรโบราณ
เออเออเออไม่ต้องร้อง
เขาเรียกต้นยาแมวเนี่ย
ไม่ตามไม่ตาม
โอเคครับตอนนี้ก่อนนะครับนี่คือ ต้นยาแมวเป็นสมุนไพรโบราณครับเนี่ยเพื่อรักษาแมวครับเนี่ย
ไม่ต้องไปหาหมอที่ไหนความจริงเนี่ยมันรักษาได้หมดเลย
นะ พอเขากินเสร็จแล้วก็จะมาเล่นอย่างเงี้ย
จะเกลือกิ้ง
เกลือกกิ้งเพื่อกันหมัดกันแมวใช่ครับ
มันก็ทั้งกินทั้งทา
เนี่ยบางคนไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวก็หล่นนะมึง
โอ้กินใหญ่เลย
กินด้วยทาด้วยเออจะหล่น
ทา ทา ทาแก้คันแก้อะไรนะหลายอย่าง ครับคุณผู้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ